สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ ก็ออกมาขับรถ แอปนะครับ แอปโบ แอป
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
InDriver นะ เมื่อเช้าก็ ขับรวมไป สองสามทริปได้ประมาณ หกร้อยห้าสิบบาทครับ เนี่ยก็จะแวะชาร์จแบตที่
อีกสี่ร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่กำแพงเพชรสอง
จตุจักรนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ จอดพักรถกันก่อน เริ่มหมดแรง ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็ จบภารกิจของวันนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับ นะครับ สรุปรายได้ของวันนี้นะครับประกอบด้วย การขับของแอป InDrive นะครับ เก้าร้อยสี่สิบสาม บาท การขับของแอป Bolt นะครับ ห้าร้อยห้าสิบสาม บาท และการขับของแอป LINE MAN นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ รวมเป็นทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ โดยมีระยะทางในการขับขี่วันนี้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ แปดชั่วโมงสี่สิบสี่ นาทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับ